สวัสดีครับ FC ช่องมุกวรพงษ์ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้กับทีมงานของบริษัทชาเม่คอร์ปอเรชั่นเนาะ ของบอสตูนการ์ตูนนันทนิชาแล้วก็เชียร์ฑิฆัมพรเนาะ เพิ่นเห็นส่งทีมงานมาเพื่อนำสินค้ามาให้บอสโจเบิ่งเนาะสินค้าที่ในการรีวิว ในวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ เนาะ2566 ซึ่งในการรีวิวก็จะมีบอสโจ อุ๋งอิ๋งแล้วก็เชียร์ฑิฆัมพรแล้วก็มี คนรับเชิญคือน้องเจนนี่สาวลาวเนาะร่วมกัน รีวิวสินค้า ของ ทางบริษัท ชาเม่คอร์ปอเรชั่นมหาชนเนาะชาเม่คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเนาะ ซึ่งได้ตกลง กันเรียบร้อยคิวกันเรียบร้อยเนาะวันที่2เนาะ พี่น้องก็เข้าไปเบิ่งเข้าไปรับชมเนาะใน TikTok ของ ช่องของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะเป็นสินค้าของชาเม่เข้าไปให้กำลังใจกันเพิ่นเอาสินค้า บางส่วนมาให้บอสโจเบิ่งเนาะว่าสินค้าที่เพิ่นสิรีวิวน่ะมีหยังแหน่เนาะ เข้าไปลองเบิ่งลองติดตามรับชมด้วยครับเด้อวันที่2พฤศจิกายน2566 สาวน้อยเพชรบ้านแพงอะยกระดับมา รีวิวสินค้าให้กับทางคุณเชียร์และคุณการ์ตูนเนาะครับรอรับชมมึงด้วยครับเด้อ
ตอนนี้ของชามี่เนาะกำลังบอกสินค้า ที่จะรีวิว ของวรันพัฒน์เนาะ บอสโจกำลังคุยกับ เสียงก็ค่อยจะดังเนาะ
อันนี้กับกาแฟ
ลองทานได้รู้ได้เลยว่ามันเป็นรสชาติยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยว กาแฟคุณเชียร์กาแฟบอก
ใช่ใช่
ด้วยกาแฟคุณเชียร์ อ๋อ
มันจะมีหลายรสชาติหลายซองสามารถเลือกเอาได้
บอส บริษัทของเชียร์นี่เป็นบริษัทมหาชนนะชาเม่เนี่ยเป็นมหาชนนะ เป็นบริษัทมหาชน
ครับ
ตัวใหญ่นั่นแหละ
ถ่ายรูปถ่ายภาพนิ่งให้หน่อย แม่ถึงยัง ทำไมยัง
เดี๋ยวพ่อพี่รับก็ได้
ถึงยัง เดี๋ยวออกไปรับมกกำลังคุยงานอยู่
เดี๋ยวพี่เอาไปรับเดี๋ยวพี่เอาไปรับ
เนี่ยแม่ก็มาถึงแล้วเดี๋ยวก็จะไป ทางชาเม่เนี่ยเขายังไม่ค่อยแต่ม็อกก็เป็นคนอีสานไงก็ยังพอรู้เรื่องว่าหมอลำอะไรอย่างเงี้ยแม่เขา แบบจะเป็นดาราจะเชียร์เรื่องของเชียร์พ่อเชียร์เขาทำข่าวเขาทำอะไร
เชียร์เขาหูบ่
รู้จักค่ะใช่ เขาก็ยังบอกโอเคพี่ม็อกน่าสนใจ
ดูแค่สื่อของเราอาจจะแบบ ก็คือมีต้นทุนอยู่ก็คือ YouTube เรานี่ไงสิ่งที่เราได้มีให้มากกว่าคนอื่นก็
ใช่มันจอยกัน
เราอาจจะทำคลิปเดือนละครั้งเดือนสองครั้งอะไรก็ว่ากันไปสมมติว่า เพิ่มเติมอยู่นะอาจจะมีเพลงหน้าเวที ทำคลิป tie-in สินค้าอะไรต่างๆว่ากันไป
ใช่ใช่มันก็มีหลายอย่างเพราะว่าเจนนี่เขาบอกว่าบอสโจนี่เก่งเรื่องโซเชียลเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็คงจะมีแนวทางที่จอยกัน ได้ อันนี้ก็เลยแบบครั้งแรกที่บอกว่าจะต้องร่วมงานแต่พอดีแล้วเชียร์ไปบริษัท ขายเลข เลขชาเม่ด้วย
แล้วก็ยังรับอยู่เลยพ่อโจกับอุ๋งอิงก็สามารถรับพรีเซนเตอร์ก็ได้ อยากให้เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าแต่ที่มันเหมาะอุ๋งอิงเหมาะกับพ่อโจเป็นพรีเซนเตอร์ได้เลย
ตั้งราคาไว้หรือยังเลทเท่าไหร่
มีอยู่ในใจอยู่
เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังก่อน
ครับ
น้องเขาจัดอีเวนต์ด้วยเลย จัดงานอีเวนต์ทั่วไปด้วยเนี่ย
ก็
รับงานอีเวนต์ทั่วไปด้วย ตามห้างตามห้าง
อะไรฮะ
ตามห้างพารากอนสยามเลยนี่แหละน้องก็เอาอุ๋งอิงเข้าสยามเป็นยังไงบ้างน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำไม่กินเดี๋ยวของไอ้บ่เย็น
เอาอุ๋งอิงเข้าไปสยามเอาไป
รถแม่หมด
แล้วบอสเขามีโครงการโปรเจกต์จะ meeting อยู่นะเนี่ยเดี๋ยวเราไปเป็นสปอนเซอร์ให้เด้อ
มีคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ
อะไรนะฮะ
มีคอนเสิร์ต
เมียนมาจะจัด meeting อยู่
เราจะเป็นให้เขาเป็นสปอนเซอร์ให้กันเลย
กำลังคิดอยู่เราจะจัดตรงไหนดีแล้วเขาจะให้ใครมาจัดใครที่รู้จักรูปแบบ
อ๋อ คือม็อกน่ะเป็นประชาสัมพันธ์แล้วเพื่อนม็อกจะจัดอีเวนต์อยู่อย่างที่ม็อกจัดน่ะเผื่อมีอะไรได้จอยกันแนะนำกันได้เพราะอยาก
แนะนำก็ได้เขาจัดงานอยู่
เนี่ย ที่ม็อกจัดนะ เนี่ยที่ม็อกจัด เกือบแตกจะเป็นอย่างเงี้ยให้นักข่าวไปเยอะที่สุด นักข่าวม็อกก็เลยแบบตอนนี้ของพี่วรนุชนักข่าวมันจะมาสองสายแล้วนี่มันสายวายผู้ชายด้วยนี่ ดาราด้วย พรีเซนต้าอันนี้เป็นก็เป็น
จะจัด meeting คุยกับ FC คุยกับแฟนคลับแบบ
ค่ะ
จัดในกรุงเทพนี่แหละ
เผื่อมีอะไรประชาสัมพันธ์ม็อบก็จะเป็นคนรู้เรื่องเพราะว่าม็อบทำประชาสัมพันธ์ให้กับแต่ละแบรนด์แต่ละอะไรไงตอนชาวเวอร์ชาวเวอร์กลับมานะม็อบก็ไปทำให้เขา ตอนชาวเวอร์ชาวเวอร์ก็นี่ม็อบเปิดให้ดูเนี่ยอันนี้แต่ละงานอันนี้อาหารของคานิว่าจากเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยก็เพื่อนมาให้เราอย่างนี้ อันนี้ก็ทีมที่ม็อบจัดอันนี้ของชาวเวอร์ชาวเวอร์เขากลับมานะคะ
อ่า
อันนี้จากที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ประมาณนี้ คือเหมือนม็อบคนรักขายที่นะแต่หลักๆที่ช่วยน้องเพราะว่าม็อบดูแลน้องเขามาตั้งแต่อายุ7แล้วก็พยายาม ตอนเป็นนักข่าวมันเป็นไปมันไม่เคยได้ฝึกทำที่ ก็เลยได้ดูแลน้องเขา ประมาณนี้ค่ะ ก็เลย โอ้